ถ้าเรามีแฟนแล้วแฟนพูดแบบนี้จะเป็นยังไงคือถ้ามีอะนะแต่ยังไม่มีไงหนึ่งถึงสิบมาถ่ายรูปส่งมาหน่อย ถ่ายทำไม คืออยู่ของฉันก็ได้อยู่แล้ว แล้วถ้าฉันแบบหน้าสดอยู่ละเข้าห้องน้ำอยู่ดูไหมไม่เอาไปสิบเออจะถ่ายทำไม อืมเอาหน้าไปใกล้เอาไปใกล้ทำไมก็เห็นหัวสิวสิเนี่ยรูขุมขนกว้างเห็นปะเออแล้วแบบหน้าก็มันด้วย โอ้ยจะให้ถ่ายทำไมคำพูดหวานๆไม่หวานเป็นคนเปรี้ยวเปรี้ยวทั้งทั้งตัว <laughs> ไม่เอาไม่เปรี้ยวเป็นคนเปรี้ยวอะไรอะ โทรมาตอนดึกตอนเมาอ้าวดื่มไม่ชอบไม่ชอบคนดื่มเอาไปเลยอยากจะให้สืบด้วยซ้ำไม่ได้เออจะโทรมาทำไมตอนนั้นนะลูบหัวลูบทำไมไม่ใช่หมาเป็นคนเนาะอย่าลูบอย่าลูบไม่ใช่หมาชวนกินข้าวสองคนกินหลายๆคนไม่มีตังค์จ่ายให้คนอื่นหรือยังไงกินหลายๆคนทีเดียวเป็นคนแบบแบบต้องกินเป็นแบบเป็นหมู่คณะเอาพ่อแม่ไปกินด้วยกินกันสองคนไม่ได้คุยกันเงียบๆเก็บๆนวดให้ไม่ต้องนวดเป็นคนไม่ปวดยิ่งนวดยิ่งจั๊กจี้มาแตะ เออคือแบบปกติอยู่คนเดียวไม่ต้องนวดอยู่แล้วชวนไปดูแมวที่ห้องไปดูทำไมที่บ้านมีทั้งแมวทั้งนกทั้งหมาทั้งปลามีทุกอย่างไม่จำเป็นไม่ต้องชวนดูแมวถ่ายมาให้ดูก็ได้ไม่ต้องไปชวนไม่ไปเพราะว่าแมวขนเยอะเดี๋ยวไอ้ <coughs> แพ้ขนแมวบอกฝันดีปกติฝันอยู่ไม่ฝันอยู่แล้วอยากหลับไปเฉยๆอยากหลับลึกๆสบายๆไม่ต้องฝันเพราะฝันมาปืนเหมือนไม่ได้หลับอีกอะหลับไม่พออะไรเงี้ยเออ ติวหนังสือติวทำไมฉันเก่งอยู่แล้วฉันแบบว่าเออเรียนมามากอยู่แล้วไม่จำเป็นเลยไม่เข้าใจเลยทุกคน ติก็เรียนปกตินะทำไมไม่มีแฟนสักทีวะ